สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงตัวอย่างของการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด แบบอัตโนมัติ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ Flash drive Flash drive เนี่ยขนาดไม่ต่ำกว่า แปด กิกะไบต์ ในตัวอย่างนี้ก็ใช้ขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็น เอส เอส ดี ในตัวอย่างนี้ก็ใช้ เอส เอส ดี แบบ เอ็น วี เอ็ม อี ขนาด สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือไฟล์ iso ของ Windows สิบเอ็ด ในที่นี้ก็จะใช้เป็น Windows สิบเอ็ด สองสี่ เอช สอง นะครับ ถัดมาในตัวอย่างนี้นะครับ ผมเคยติดตั้ง Windows เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ Backup Driver ออกมานะครับ เพื่อให้ติดตั้งได้ง่ายหลังจากที่ติดตั้ง Windows เสร็จ ถัดมาก็จะเป็นไฟล์ unattend ไฟล์ unattend ตรงนี้ก็คือไฟล์ที่ปกติแล้วเราจะใช้ Rufus ในการเขียน Flash drive เพื่อติดตั้ง Windows นะครับ แต่ว่าผมไปดึงข้อมูลที่ Rufus เขียนลงบนชุดติดตั้ง Windows นะครับ แล้วก็ดึงเอาออกมานะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็สามารถจะทำชุดติดตั้ง Windows โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ Rufus ก็ได้นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ Registry Preset นะครับ ที่ผมจัดทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเอาไว้กำหนดปุ่มสลับภาษาของแป้นพิมพ์ โดยปกติเราติดตั้ง Windows เสร็จเนี่ยเราก็จะไปตั้งค่าปุ่มตัวหนอนในการสลับภาษาของแป้นพิมพ์ แต่ว่าในที่นี้ผมใช้ Registry นะครับ ดับเบิลคลิกเพิ่ม Registry เข้าไปก็สามารถจะกำหนดปุ่มสลับภาษาได้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือเตรียม Flash drive ให้เราเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ This พี ซี อันนี้ก็คือ Flash drive ที่เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ เปิดมาจะไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีข้อมูลอยู่นะครับ ให้เราสำรองเอาไว้ เราจะ format ใหม่เป็นแบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ คลิกเมาส์ขวาบน Flash drive นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Format จากนั้น file System ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะตั้งใหม่เป็น Win Setup นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็น Quick Format จากนั้นคลิก Start แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่ หลังจากที่ format เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราคลิกเมาส์ขวาที่ property นะครับ เราก็จะเห็นว่า file system เนี่ยเป็น เอ็น ที เอฟ เอส แล้วนะครับ จากนั้นเราจะขยายไฟล์ชุดติดตั้ง Windows เนี่ยเอามาใส่ที่ Flash drive ครับ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่อาจจะไม่ค่อยมีใครทำนักนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะทำได้ก็คือเรา format Flash drive เป็น เอ็น ที เอฟ เอส แล้วเราก็ขยายไฟล์ชุดติดตั้ง Windows นะครับจากไฟล์ iso เนี่ยเอามาใส่เลย แบบนี้เราสามารถจะนำไปบูตเครื่องเพื่อติดตั้ง Windows ได้นะครับ จากนั้นเราก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ชุดติดตั้ง Windows เอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ iso จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกแล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะทำการเมาส์ไฟล์ iso เป็น drive ใน Windows นะครับ จากนั้นเราก็คลิก Open ก็จะได้เป็น Drive ขึ้นมาก็คือ Drive M จากจากนั้นให้เราคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็คัดลอก แล้วก็ไปที่ Drive ที่เป็น Flash drive นะครับ Drive ที่เป็น Flash drive จากนั้นให้เราเพจแล้วก็รอสักครู่ หลังจากที่เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไป unmount Drive ของ Windows นะครับ ในที่นี้คือ Drive M จากนั้นเมื่อเราไปคลิกเมาส์ขวาที่ Drive M ที่เราเมาส์มาจากไฟล์ iso นะครับ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Eject นะครับ ถัดมานะครับเราก็ไปที่ Drive ที่เราเก็บข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ Wintest จากนั้นเราจะคัดลอกข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ unattend ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ไป Copy นะครับ folder source แล้วก็มาที่ Win Setup ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็เลือกเพจก็จะเพิ่มข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะครับ ที่จะช่วยให้เราติดตั้ง Windows แบบอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็กลับไปที่ Drive F อีกนะครับ ตัวนี้เราจะคัดลอกไดรเวอร์ต่างๆ ที่เราสำรองมานะครับ เอาไปใส่เอาไว้ใน Flash drive ด้วยเมื่อติดตั้ง Windows เสร็จเนี่ยเราก็ติดตั้งไดรเวอร์ไปด้วยนะครับ เลือกไปที่โฟลเดอร์ Driver Backup นะครับ แล้วก็เลือก Copy นะครับ ไปที่ Flash drive นะครับ แล้วก็เลือก Paste นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ เพื่อคัดลอกข้อมูลของไดรเวอร์ต่างๆ เอามาไว้ใน Flash drive นะครับ หลังจากที่คัดลอกไดรเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ แล้วก็คัดลอกไฟล์ registry นะครับ แล้วก็มาเพจเรียบร้อยครับสำหรับการเตรียม Flash drive ในการติดตั้ง Windows นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการติดตั้ง Windows นะครับ โดยใช้ Flash drive เนี้ยไปบูตเครื่องนะครับ แต่ก่อนที่เราจะบูตเครื่องนะครับ เราจะต้องถอดสายแลนออกก่อนนะครับ คือในขั้นตอนของการติดตั้ง Windows นะครับ เราจะไม่เสียบสายแลนครับ ถอดสายแลนออกก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการนำ Flash drive ไปติดตั้ง Windows นะครับ แล้วก็เตรียม เอส เอส ดี ติดตั้งเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ